สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งละกันนะคะของน้องนะสำหรับพระใหม่นะคะ พระใหม่นะคะ ปีเดี๋ยวนะมีหลายปีเลยนะพี่นะก็จะอยู่ที่ประมาณปีพศสองห้าหกแปด สองห้าหกเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นหลวงพ่อวันนี้นะน้องมีหลวงปู่จือนะคะ หลวงพ่อเถิง หลวงปู่อิ่ม และก็มีเหรียญสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ มีมาแบ่งปันหลากหลายเลยนะคะพี่ๆเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อองค์เดียวนะ ถ้าปิดคู่นะคะพิเศษเลยที่สี่ร้อยบาทนะคะอ่าถ้าปิดคู่พิเศษเลยนะคะสององค์สี่ร้อยนะคะ องค์เดียวสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ยังไงก่อนรับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่สมเด็จก่อนเลยนะคะ สมเด็จนะคะหลวงปู่ศิลานะคะ ชื่อ ชื่อรุ่นสำเร็จทุกอย่างนะคะ นี่เป็นแบบว่าเหมือนลายมือหลวงปู่นะคะ แล้วเขาก็เอามาใส่ไว้ที่หน้ากล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เนื้อผิวเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบสะท้อนแสงได้อะ นี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นพระใหม่นะคะ พี่พระใหม่นะ แต่หลวงปู่ศิลาท่านก็ยังอยู่นะคะพี่นะ นี่เป็นพระใหม่นะคะ อันนี้จะออกวัด ไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพด้วยนะคะ เนี่ย เขาจะเขียนว่าที่หน้ากล่องจะเขียนว่าโอ้โหมองไม่เห็นเลยหน้ากล่อง นี่นะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทอธิษฐานจิตนะคะ นี่รายการที่หนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสององค์สี่ร้อย เดี๋ยวลองเปิดสักอย่างละสองสามองค์นะ ให้พี่ๆได้ชมนะ ไม่รู้ว่าได้เนื้ออะไรมาบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่าราคานี้คุ้มแน่นอนนะคะพี่ๆนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ นี่ สำหรับพี่ๆที่ชอบพระใหม่เลยนะคะ ชอบเก็บสะสมนะคะ อันนี้ใหม่จริงนะคะ พี่ใหม่แล้ว แล้วก็เหมือนว่าไปจองมาไปเหมามาอย่างนี้นะคะ ได้สวยเลย อันนี้รายการที่สองนะคะ เก็บทำไมเดี๋ยวหาไม่เจอ โอเค ต่อไปนะคะ เอาเป็นหลวงปู่ เดี๋ยวนะ หลวงปู่เถิงนะคะ วัดบ้านอาไรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่ๆรู้จักกันบ้างไหม อ่ะรู้จักบ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะหนูว่าเหรียญสวยนะคะนี่แอบมองมาบ้างแล้วนะ นี่นะคะเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้นลงยาแดงลงยาจีวรจัดสร้างห้าสิบเหรียญเป็นรายการที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะเป็นหลวงปู่เถิงนะคะนี่ของน้องอยู่ที่รายการที่สามนะคะเหรียญนี้สวยนะ เหรียญสวยนะพี่เดี๋ยวหากล้องก่อน หากล้องทุกวันเลยหนูนี่ นี่เจอแล้วเจอแล้ว นะก็ดูกันแบบว่าอ่าดูเผื่อชอบนะคะนี่ดูความสวย ดูความสวยนะคะเหรียญพระใหม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอันนี้นะเพราะว่าส่วนมากจะชอบแบบแนวลึกลับ หาไม่เจอไม่ทราบวัดอะไรอย่างนี้นะคะเอออันนี้เป็นรายการที่สามนะคะ มีหลายน่าจะมีหลายรายการนะพี่ นี่อันนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองซาตีนคุยพื้นลงยาส้มลงยาจีวรนะคะ เอาละเหมือนแบบว่าตามสีประจำวันเกิดอะไรอย่างนี้นะคะอุ้ยเหรียญนี้ดูสีจีวรเข้มขลังดีจังเลยนะเนี่ยเป็นเหรียญหนุนทรัพย์ด้วยนะคะชื่อรุ่นนะคะเหรียญหนุนทรัพย์หลวงปู่เถิงนะคะจังหวัดศรีสะเกษ นะคะ ปีสองห้าหกแปดนะคะเผื่อพี่ๆรู้จักนะคะนี่องค์นี้รายการที่สี่นะคะ เอาเปิดเปิดรายการอื่นบ้าง อันนี้หากล่องไม่เจอนะคะ องค์นี้หากล่องไม่เจอนะเป็นรุ่นพลิกชีวิตนะคะแต่แต่สามารถใส่กล่องอื่นได้นะ นี่เป็นเนื้อชนวนโรงยาธงชาติหน้ากากเงินอุ้ยหน้ากากเงินซะด้วย โรงยาลายธงชาติโรงยาจีวรนะคะหน้ากากเงินเนื้อชนวนนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะองค์นี้เป็นพระปิดตานะคะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะคะเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตากฐินปีหกเจ็ดวัดโพสีสะอาดนะคะอันนี้ไม่มีกล่องนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆปิดนะคะน้องแถมฟรีเลี่ยมกันน้ำให้ด้วยเลยนะเออถ้าไหนไม่มีกล่องเดี๋ยวแถมฟรีเลี่ยมกันน้ำให้ด้วยเลยนี่ใจถึงซะด้วย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ หกนะคะไม่มีกล่องนะพี่นะ เดี๋ยว รายการที่เจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่อิมนะคะวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอ อำเภออ่านว่าพิปูนปะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองห้าหกแปดเหรียญเหรียญครบวาระเก้ารอบนะคะรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติโอ้โหชื่อรุ่นโคตรเพราะหน้าพระโคตรสวย มาเปิดกันเลยนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดน้องเริ่มที่องค์นี้นะคะเป็นเนื้อกะไหลทองนะคะโอ้โหโรงยาเต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยเลขโค้ดหมายเลขหนึ่งด้วยนะพี่องค์นี้นะคะเนี่ย เลขโค้ดได้มาหมายเลขหนึ่งซะด้วยเนื้อสวยแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ อันนี้หน้ากากเงินแน่นอน ด้านหลังเป็นนวะนะคะ ด้านหลังเป็นหน้ากากนวะรูปนกนะคะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเนื้อ หนูไม่มั่นใจว่าเนื้ออะไร เหมือนเนื้อตะกั่วก็เหมือนนะพี่ นี่หาใบรายการไม่เจอนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติหลวงปู่จือนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ วัดเขาตะเงาะอำเภอหนองหนองบัวระระเหวเหรอคะ หนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมินะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ เปิดมานี่เจอพระเลย อันนี้มีติดจีวรด้วยนะคะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดง ซาตินเนาะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะคะ นี่อายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงปู่จือนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเลขโค้ดหนึ่งสองวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะคะ จังหวัดชัยภูมิ เป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ นี่ต่อโค้ดนะ อ่า ต่อโค้ดว่าจือนะคะ แล้วก็มีเลขโค้ดนะคะ นี่ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวยันอักขระนะคะ นี่สวยเลยนะคะ เดี๋ยวส่องหน้าหลวงพ่อให้ดูให้ชมนะคะ นี่หน้าหลวงพ่อประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าบล็อกนี้คมชัดสวยมากนะคะ บล็อกคมชัดสวยมากเลยนะคะ พี่นี่ทำได้มาสวยเลยนะ โอ้โห รายละเอียด นี่มีติดจีวรด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ อันนี้มีใบรายการให้อ่านชื่อนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการลุ้นโชคนะคะ รายการที่สามสิบสอง เนื้อทองแดงซาตินโรงยาส้มหน้ากาก สามเค ลุ้นโค้ดจือ รัศมี โค้ด เดี๋ยวดูนะ สิบเหรียญ ก็มีตอกมานะพี่นะ อ๋อมีน่าจะจือรัศมีมั้ง นี่ก็มีตอกโค้ดจือมานะคะพี่นี่ เป็นเนื้อทอง เมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว เลขโค้ดตัวเดียวด้วยนะพี่สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ หลวงปู่จือ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะคะ รายการที่สิบนะคะ มาเปิดต่อ เอารายการไม่สามารถ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญอุดมทรัพย์นะคะ สัตตะโรงยาส้มเป็นเนื้อสัตตะนะคะ โรงยาจีวร ปี ปีสองห้าหกแปด ปีนี้ปีหกแปดไหม นี่นะคะ เป็นรุ่นหนุนทรัพย์นะคะ หลวงปู่เถิง รายการที่สิบเอ็ดนะคะ อ่า เอาไปทีละรุ่นดีกว่ามั้ง นี่ โอ้ย อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ สวยจัง นี่ อันนี้นะคะน่าจะเป็นเนื้อกะไหล เนื้อกะไหลแน่นอน น่าจะเนื้อกะไหลเงินปะ ชอเงินชงโอ้โหเลขโค้ดตองด้วยนะ องค์นี้นะคะ เลขโค้ดตองห้าเลยนะ เนี่ย เฮ้ย เลขโค้ดสวย องค์นี้ เอาพระใหม่เลขโค้ดสวยนะคะ เลขโค้ดตองห้านะคะ หลวงปู่เถิงนะคะ หลวงปู่เถิง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เนี่ยหน้าสวยมากเลยนะพี่นะเนี่ย เป็นหน้ากากสีทองแบบนี้เลย ลงยาเต็มนะคะ เป็นเหรียญคุ้ยพื้นลงยาเต็มนะคะ เอาสักห้าเหรียญให้ดู เอาสักห้าเหรียญให้ดูเปิดมานี่มีแต่สวยๆนะคะ เปิดมานี่มีแต่สวยๆให้ชมนะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ สำหรับพี่ๆที่ชอบพระใหม่เลยนะคะ นะ ชอบพระใหม่ชอบเก็บสะสมนะคะ นี่ปีนี้ปีใหม่นะคะ มี มีชื่อคนสร้างด้วยนะคะเนี่ย มีชื่อคนสร้างติดมาที่ใบรายการแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โรงยาสีม่วง ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่ โรงยาสีฟ้า โอ้โห สำหรับพี่ๆที่ชอบสีประจำวันเลยนะคะเนี่ย มีเกือบครบทุกสีเลยนะพี่ๆนะ นี่สีฟ้านะคะ ดูจับใจเย็นๆเลยนะคะ โรงยาสีฟ้า โรงยาจีวรนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ได้เลยนะคะ พี่เนี่ย รุ่นหนุนทรัพย์ด้วยนะคะ หลวงปู่เถิงนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ วัดบ้านอะไรนะคะ อะไร อึ๊บ เดี๋ยวแกะค่ะ ต่อไปนะคะ อุ๊ย อันนี้สวย สวยทุกรายการนะคะ พระใหม่หนูไม่ค่อยดูแบบว่า พระใหม่ดูแบบเป็นพระที่มีสีสันนะคะ พระใหม่นี่จะเป็นพระที่มีสีสันนะคะ พี่ๆ อันนี้โรงยาเขาเรียกว่าโรงยาราชาวดีไร่สี โรงยาจีวรนะคะ เป็นรายการลุ้นโชค เนื้อทองทิพย์ซาตินนะคะ โอ้ย เลขโค้ดเลขหนึ่งอีกแล้วอ่ะ วิทำไมอันนี้หนูได้มาเลขโค้ดสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เป็นเหรียญแรกนะคะ ที่เขาตอกโค้ดเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะคะพี่ๆ แต่ถ้าพี่ๆปิดหลายองค์นี่ตกองค์ละแค่สองร้อยบาทเองนะพี่ๆนะ ปิดองค์แรกคือถ้าถ้าสั่งองค์เดียวเนี่ยคือสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าองค์ต่อไปก็คือสองร้อยเลยพี่จ๋า นี้องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่จื้อเลขโค้ดหนึ่งสามนะคะ เป็นเหรียญยืนพระพุทธเจ้าสิบชาติ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวน ลุงหน้ากากชุบทองโรงยาจีวรเหลืองนะคะ เป็นรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด อ้าว ไม่มีพระ เอามีมีมี ตกใจนึกว่าได้กล่องเปล่าว่ะอุ้ย เอาเอานี่ถ้าซื้อกล่องเปล่านี่สุดจัด ต่อไปนะคะองค์นี้นะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นอ่าหนูไม่ทราบเนื้อเนาะก็ผิวลุ้งๆผิวแบบนี้นะคะเนี่ยผิวประมาณนี้เลยนะคะผิวเขาไม่มีใบรายการแล้วนะลงยาสีน้ำเงินนะคะถือว่าสวยนะพี่นะรุ่นนี้ถือว่าสวยน่าเก็บสะสมนะคะหลวงปู่จือนะคะหลวงปู่จืออยู่จังหวัดมีชัยภูมินะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี่เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าซาตินอัปปาก้าซาติน เลขโค้ดหนึ่งหกนะคะอัปปาก้าซาตินลงยาส้มหน้ากาก สามเค นะคะหน้ากากสวยนะพี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะมาไปทางใต้กันบ้างนะเรานะเดี๋ยวใต้เดี๋ยวเหนือเดี๋ยวอะไรไปเรื่อยอ่า ได้มาหลายจังหวัดนะคะก็ค่อยๆเปิดจะได้ไม่ดูซ้ำจำเจนะคะนี่อันนี้อุ้ยเลขโค้ดเลขเก้านะพี่เหมือนว่า หน้าพระสวยอยู่แล้วนะเก็บเลขโค้ดนี่เก้านี่คือเก้ามงคลเลยนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้เป็นรายการที่ สิบเก้านะคะหลวงปู่อิ่ม หลวงปู่อิ่มชื่อรุ่นนี่ก็เพราะนะพี่นะชื่อรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติแถมเลขนี้เป็นเลขเก้ารายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบอันนะนะเป็นเนื้อดีบุกหน้าเงินนะคะหน้าเงินก็คือไม่รู้หน้าเงินหน้ากากเงินมั้งนี่จีวรเหลืองหลังนวะ เนี่ยถ้าสีแบบนี้เขาจะเรียกว่าหลังนวะเลขโค้ดหนึ่งสามนะคะสร้างแค่สามสิบสองเหรียญนะคะสร้างไม่เยอะนะพี่ๆนะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นหลวงปู่อิ่มนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะนี่อ่ะเปิดให้ดู หลวงปู่อิ่มอุ๊ยอันนี้สวยจัง อันนี้สวยแก้วสวยทุกอันเลยหนูไม่ค่อยได้เห็นพระแบบหน้าตาสวยๆแบบนี้นะ หนูเห็นแต่หน้าเก่าๆสึกๆนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่สวยอีกแล้วนะลงเขาเรียกว่าฝั่งพลอยนะคะฝั่งพลอยเป็นเนื้อน่าจะเขาเรียก สองเค นะคะ เนื้อ สองเค สองสีสีเงินสีทองนะคะองค์นี้นะคะนี่พระสวยนะคะพี่เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะหลวงปู่อิ่มนะคะต่อไปรายการที่อ้าว ยี่สิบสองนะคะเป็นรายการที่เก้าสิบเก้าเนื้อดีบุกหน้าอัปปาก้าจีวรเหลืองหลังอัปปาก้านะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเลขโค้ดสามหนึ่งนะคะพี่ๆเผื่อใครชอบเลขโค้ดเนาะเผื่อใครชอบเลขโค้ดเลขอะไรอย่างเงี้ยนะน้องก็อ่านให้ฟังได้นะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มเหมือนกันนะคะเป็นรุ่นเดียวกันเลยอันนี้เลขโค้ดหนึ่งสองนะคะพี่ๆนี่องค์นี้นะอันนี้ก็น่าสวยนะคะเป็นหน้าอัปปาก้าเนื้อดีบุกนะคะโรงยาจีวรนะคะรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอ้ไม่ค่อยได้เห็นพระที่แบบมีสีสันนะพี่ๆนะเนี่ยคือแบบเขาบอกว่าให้ลองเอามาดูเลยเอาหนูเอามาขายแบบว่าหนูบอกแล้วว่าหนูเปิดแบ่งปันราคาเบาๆนะคะก็ลองดูนะคะพี่ๆลองดูนะคะอันนี้เลขโค้ดตัวเดียวนะคะเลขโค้ดเลขห้านะคะเผื่อพี่ๆบางท่านบอกว่าหาพระใหม่พระสวยพระมีสีสันแบบนี้นะคะเออองค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบสี่เลขโค้ดตัวเดียวเลขห้านะคะโรงยาเต็มระบบนะคะทั้งหน้าหลังนะคะทั้งนกสาริกาแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่อิ่มนี่อยู่วัดทุ่งนาใหม่นะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่ๆทางใต้น่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วเนาะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านี่สีซ้ำนะน่าจะมีสอง สองเหรียญในหนึ่งลังอย่างเงี้ยค่ะลังลุ้นหนึ่งร้อยลังอย่างเงี้ยนะอุ้ยแต่เลขโค้ดเลขสองนะพี่องค์นี้เป็นองค์ที่โดนต่อโค้ดครั้งที่สองนะคะเออองค์นี้เลยรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นงาน สองเค นะคะเขาเรียกว่าสองสี สองเค ฝังพลอยห้า ห้า ห้า ห้าจุดเลยนะเนี่ยฝังพลอยห้าจุดลงยาเต็มระบบสวยๆนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะอุ้ยติดใจองค์แบบว่ารุ่นนี้คือพระเขาทำมาสวยทำมาดีนะพี่ลงยาก็เต็มเดี๋ยวมีชื่อรายการให้อ่านด้วยอ่านก่อนเลยก่อนดูเหรียญเป็นรายการที่แปดสิบเก้านะคะเนื้อทองแดงรมดำสอดไส้ทองทิพย์ซาตินฝังพลอยเออองค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะนี่แบบนี้เลยสวยนะพี่ๆนะเนี่ยพระสวยนะคะเลขโค้ดหนึ่งเก้านะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ มายี่สิบหกเดี๋ยวหนูมีมาอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นพลิกชีวิตนะคะพี่ๆนี่พลิกชีวิตกล่องส้มนะคะที่ที่เปิดดูอันนั้นไม่มีกล่องเนาะแต่องค์นี้มีกล่องเริ่มกันที่รายการแรกเป็นรายการที่สิบหกเนื้อสัตตะผิวรุ้งโค้ดถุงเงิน ทอง ซี แซด ขาว ลงยาจีวรอ๋อก็คือน่าจะเป็นฝังพลอยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงปู่อิ่มเหมือนกันนะคะพี่เนี่ยสำหรับสายใต้เลยนะคะหลวงปู่อิ่มนะคะพลิกชีวิตชื่อรุ่นด้านหลังเป็นปิดตาแบบนี้นะคะ ออกแบบมาได้สวยมากเลยได้โค้ดสามหกรวมกันแล้วได้เก้านะคะพี่พี่ค่ะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นรุ่นพลิกชีวิตเหมือนกันนะคะ หลวงปู่อิ่มนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปี หกสิบ นะคะ เป็นพระปิดตา อุ๊ย ไม่ใช่ปิดตาปี หกสิบ เลขโค้ด เลขโค้ด หกสิบ นะคะ ปีพศสองห้าหกแปด นี่นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เขียนว่าสมเด็จนะคะ พี่ๆชอบพระสมเด็จไหมนี่ สมเด็จหลังยานวัดสร้างนะคะ นำเลิกหลวงปู่ศิลานะคะ เมตตาอธิษฐานจิตวัดโพสีสะอาดนะคะ เป็นวัดเก่าของท่านนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่พี่ดูเนื้อผิวนี่ เนื้อผิวองค์นี้สวยมากเลขโค้ดหนึ่งสองนะคะ เป็นเลขต้นๆเลยนะคะ ต่อโค้ดนำเลิกนะคะ เป็นชุดกล่องนำเลิกนะ มีติดมาหนึ่งองค์นะคะมีติดมาให้หนูหนึ่งองค์นะคะ บอกเลยพระสวยก็มีติดมากับเขาด้วยนะ เลขโค้ดก็เป็นเลขต้นๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนนะคะ เป็นรุ่นที่วัดโพสีสะอาดจัดสร้างนะคะ เขียนตรงเป๊ะเลยแบบนี้ นี่รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้สอง เงินล้านงานกฐิน หกเจ็ด วัดโพสีสะอาดนะคะ ปีพศสองห้าหกเจ็ด นี่เป็นปีที่แล้วนะคะ เป็นของปีที่แล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็สวยนะ สวยทุกอันนะพี่นะ สวยทุกอันเลยนะคะ พระใหม่เนาะ พระใหม่เพิ่งสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ย เนี่ยออกจากวัดเลยนะคะ ชื่อรุ่นเงินล้านรุ่นสองนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้งานกฐินปีหกเจ็ด คือปีที่แล้วเนาะเนี่ยวัดโพสีสะอาดนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นหน้ากากแบบสองสีนะคะ เป็นหน้ากากสองสีนะคะ มีมาสองเหรียญเนาะ เอ้ย สององค์ เป็นพระผงปิดตานะคะ อันนี้น้องไม่ทราบเนื้อนะคะ แต่เขามีกลิ่นหอมนะ องค์นี้ไม่ทราบเนื้อมีกลิ่นหอมนะคะ ชื่อรุ่นเงินล้านวัดโพสีสะอาดด้านหลังเป็นยันดวงนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ นี่สวยๆเลย เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ สามสิบสอง อันนี้เป็นปิดตาจัมโบ้สอง เดี๋ยวเปิดดูก่อน โอ้ จัมโบ้จริง อันนี้ปิดตาจัมโบ้สองนะคะ แต่จะเป็นพิมพ์ใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้นะคะ กล่องสีชมพูนะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ ปีหกเจ็ดนะคะ นี่เนื้อ เนื้อเหมือนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องอะพี่ เหมือนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะ ที่หนูขายแบบพระเก่าทั่วไปอย่างเงี้ยนะคะ หนูก็อธิบายตามที่หนูเข้าใจนะคะ พี่ๆก็ลองดูนะคะ หนูก็ไม่ค่อยได้รู้นะ ถ้าไม่มีใบรายการมาบอกเนาะ องค์นี้ก็จะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น อี พี นี้นะคะ จะเป็นพระแท้จากวัดนะคะ จองมาแล้วก็มีเหมามาบ้างนะคะ แต่ก็คือการันตีให้เลยนะคะ เป็นพระใหม่นะคะพี่ เป็นพระใหม่นะคะ แต่นี่แกะไม่ออก เป็นพระใหม่พระแท้นะพี่นะ ชุดนี้นะคะ อาจจะแบบใหม่เลย ใหม่ออกเมื่อวานออกวันไหนไม่รู้นะคะ แต่ใหม่จริงๆนะพี่นะเนี่ย อันเนี้ยแกะไม่ออก องค์นี้ก็สวยนะคะ เนื้อผิวนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝังตะกรุดสีทองแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สาม อ้าว อ๋อ ปิดไปสามสิบสี่นะคะ นี่เป็นเนื้อผิวเดียวกันรุ่นเดียวกันนะ เอาไปลุ้นเลขโค้ดแล้วกันนะพี่นะ หนูแกะไม่ออก เอาไปลุ้นเลขโค้ดแล้วกันนะคะ พี่ๆขาถือว่าแบบ อ่ะได้เห็นหน้าพระแล้วอะแต่พระสวยแน่นอนนี่ พระสวยแน่นอนด้านหลังเป็นยันประมาณนี้เลยนะคะนี่ ด้านหลังเป็นยันประมาณนี้นะคะ เนี่ยองค์นี้จะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เอาเป็นรายการสุดท้ายแล้วกันนะคะ ขอเปิดที่สามสิบห้ารายการก่อนนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจหนูก็จะมาเปิด อี พี ที่สองนะคะ ถ้าไม่มีใครสนใจก็มีแค่ อี พี หนึ่ง อี พี แรกของหนูเลยนะคะ นี่นะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ให้เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ถือว่า อี พี นี้หนูอธิบายเยอะนะพี่ๆ เพราะหนูไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้มาเปิดพระใหม่แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็น อี พี แรกนะคะ เป็นรุ่นพลิกชีวิตนะคะ รุ่นพลิกชีวิตหลวงปู่อิ่มนะคะ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาสีฟ้าลงยาจีวรนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้เพิ่มเติมอยากดูเพิ่มเติมว่าหนูมีอะไรบ้างทักเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบองค์ไหนนะคะ ที่หนูเปิดไปนะคะ พี่ๆก็สามารถปิดได้เลย องค์แรก สองร้อยห้าสิบ บาท ปิดคู่นะคะ สององค์ที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ สวัสดีค่ะ